ทักทายกับทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ อ่าตอนนี้ครูยะก็อยู่ที่ หาดทุ่งทะเลกับทุกคนหรือถ้าแต่เรียกเรียกว่าหาดปากคลองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาแนะนำเกาะต่างๆนะคะที่สามารถมองเห็นจาก หาดทุ่งทะเลได้ค่ะ อันดับแรกนะคะนั่น ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะลันตาค่ะทุกคน เกาะลันตานะคะ เวียงมาทางขวา อันนั้นเป็นเกาะพีพีค่ะเกาะพีพี อันนี้เป็นพีพีเล่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพีพีดอน มองเห็นไหมไม่รู้นะ อ่าเป็นพีพีดอนค่ะทุกคน และถึงกาตรงนั้นเป็นเกาะฮองนั่นจะเห็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นคือเกาะฮองนะคะ เกาะฮองถัดจากเกาะฮองตรงนั้นก็จะเป็น เห็นชัดเลยนั่นคือเล่าลา แต่เห็นเป็นลางๆลังเล่าลาตรงนั้นเป็น ห้าเกาะนะคะห้าเกาะเท เรือนำเที่ยวเขาจะพาเที่ยวนะคะเป็นห้าเกาะแล้วกาเกาะปูเห็นหยดเลี่ยมแหลมแหลมมันเกาะปูถัดจากเกาะปูขวามือตรงนี้เป็น เกาะจำค่ะทุกคน อ่านี่ก็เป็น บริเวณใกล้เคียงของหาดทุ่งทะเลนะคะที่สามารถมองเห็นจากทุ่งทะเลได้